มีคนเคยบอกผมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขา แต่เขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวัน7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น บางคนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ล่าสุดโทรไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่างวดรถ บางคนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเงิน ตอนนี้เมียเขากำลังจะตายเพราะป่วยหนักไม่มีเงินรักษา บางคนบอกว่าไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมแค่นี้ก็พอเพียงแล้ว ปัจจุบันคนคนนั้นก็ชีวิตย่ำแย่อยู่ที่เดิม บางคนบอกว่าความสุขไม่ได้วัดกันที่เงิน ผมเห็นคาตาว่าเขาต้องขับรถมอเตอร์ไซค์พาลูก8 เดือนตากแดดตากลมไปหาหมอ เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต คำพูดคำนี้ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้น เกิดมาชีวิตหนึ่งถ้าไม่คิดจะพยายามเพื่อใครเลย อย่ามีลูกอย่ามีเมีย อย่าให้ใครต้องมาตกระกำลำบากกับคนไม่เอาไหน เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นทำผลงานให้ดีกว่าเมื่อวาน อย่าใช้คำว่าพอเพียงมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองดูดี เพื่อไม่ต้องการทำอะไรมากกว่าเดิม ถ้ายังเป็นหนี้มีภาระมากมาย อย่าบอกว่าพอเพียง ตัวเองบอกว่าพอเพียงถามคนในครอบครัวหรือยัง พอเพียงคือไม่เกินตัว ไม่เกินไปไม่เดือดร้อนใคร ไม่ใช่หาได้ยังไม่พอจ่าย แล้วบอกพอเพียง เงินไม่สำคัญ แล้วคุณแต่งตัวออกไปทำงานทุกวันทำไม ตายไปก็เอาไปไม่ได้ คุณไม่คิดจะทิ้งเงินไว้ให้ลูกคุณได้เรียนต่อให้เมียคุณได้ก้าวเดินต่อไปเลยหรือไง เงินไม่ใช่ความสุข การที่มีที่ซุกหัวนอนดีๆ มียานพาหนะดีๆ ไม่ใช่ความสุขหรือไง เกิดยันตายใช้เงินทั้งนั้น คุณจะให้ลูกเมียวิ่งกู้เงินมาเผาศพคุณหรือไง อยู่ก็ไม่คิดจะพยายามอะไร ตายก็ยังจะทิ้งภาระไว้ให้คนข้างหลังอีกเหรอ ถ้าอากาศมันซื้อได้ด้วยเงิน คนที่ตายคนแรกก็คือคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย พระมีข้าวฉันฟรี มีกุฏิจำวัดฟรี ก็ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ก่อนจะพูดว่าเงินไม่สำคัญ ให้ดูความเป็นจริงให้เข้าใจก่อน เอาไว้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาให้กินฟรี ไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วเขารักษาฟรี ลูกเรียนฟรี ค่อยมาพูดว่าเงินไม่สำคัญ ขอบคุณบทความดีๆจาก ศิริทัศน์สมเสงี่ยมครับ
ยามมีเงินไปอยู่ไสไผกะฮัก ผัดยามเสียหลักหันไปไสเขากะหนี จำไว้เลยนะว่า ยามมีกะอย่าสิเอาไปคุย แม้ทุกข์กะอย่าสิเอาไปเว้าให้ไผฟัง ดีกว่าเขาก็อิจฉา ยามจนมาเขาก็สมน้ำหน้า เพื่อนฝูงบ่จำเป็นต้องมีมาก เพราะยามลำบากมันก็เหลือบ่กี่คน ยามมีผลประโยชน์ไผๆก็เข้าหา พอเบิดผลประโยชน์ขึ้นมา เหลียวหาไผกะบ่มี เฮ็ดดีให้คนบ่เห็นค่าเฮ็ดฮอดชาติหน้าเขาก็บ่ว่ามึงดี มีหมาเป็นหมู่ดีกว่ามีหมู่หมาหมาจำไว้
คนทำงานน่ะ มักจะมีความผิด ส่วนคนจ้องจับผิด มักจะว่างงาน แม่นแท้บ่พี่น้อง มุมใดมีแสง มุมนั้นก็ย่อมมีเงา หม้องใดมีคนชมเรา หม้องนั้นก็ย่อมมีคนนินทา มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เราบ่ต้องไปดีที่สุดสำหรับไผดอก เพราะคำว่าดีต่อใจของคนเรามันต่างกัน ยืนด้วยขาตัวเองอะมันได้ เมื่อยแหน่แต่มันก็ภูมิใจ ดีกว่าไปเป็นหนี้บุญคุณใคร พักใจนิดหน่อยเอะอะก็ทวงบุญคุณ จำไว้เลยนะพี่น้อง คนเฮาอะมันจะเก่งหรือจะกากอะ มันบ่ได้วัดกันที่ปากหรอกนะ พ่อแม่เฮาเนี่ยสอนมาให้เฮาดิ้นรน เขาบ่ได้สอนให้